เข้ามาอีกแล้วคันนี้ก็ต้องรีบขายค่ะพี่ๆรถคันนี้นะคะ เป็นรถเครื่องเล็กแต่ว่าขุมพลังเทอร์โบเลยด้วย และบอกเลยนะคะคันนี้เป็นรถ 5 ประตูที่อเนกประสงค์สุดๆ กับเจ้า Honda City คันนี้นะคะ เป็นตัว SV เครื่อง 1,000 ค่ะ ตัวรองท็อปในปี 2021 เลย เจ้าของเดิมนะคะ เป็นพนักงานแบงค์คันนี้ผู้หญิงขับค่ะพี่ๆบอกเลยนะคะว่ารถสวยมากๆทั้งภายนอกและภายใน มันสวยยังไงเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้มาพร้อมกับไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์และมีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วค่ะพี่ๆบอกเลยนะคะคันนี้เนี่ยยังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลย แต่อาจจะมีขนแมวบ้างเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ แต่เดี๋ยวหนูจะทำการขัดสีและเคลือบให้แน่นอนค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะคันนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone ขนาด 15 นิ้วมาพร้อมกับยางปี 23 เลยพี่ๆยางปีใหม่ค่ะ ใช้งานต่อได้อีก 2-3 ปีแน่นอน ด้านข้างนะคะคันนี้ติดกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัวค่ะ คันนี้นะคะสวยๆคมๆรถเดิมทั้งคันเลย มาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ พี่ๆด้านหลังเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ แล้วก็มีกล้องเดิมติดตัวรถมาให้นะคะ มาดูภายในกันต่อค่ะ ภายในคันนี้กว้างขวางมากๆเลยพี่ๆสามารถจุของได้แบบจุใจ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ยังไม่พอเนี่ยเราสามารถพับเบาะได้ตามแบบที่หนูพับเลยนะคะคันนี้บอกเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากออกรถกับเราออกได้ทุกอาชีพเลย และคันนี้นะคะ ถ้าภายนอกเขาสวยขนาดนี้มาดูภายในกันต่อว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ มาดูภายในกันบ้างค่ะ ที่เห็นเด่นๆเลยนะพี่ๆในส่วนของด้านหน้ามีไฟส่องเท้า ติดมาจากศูนย์นะคะ เป็นสีน้ำเงินให้แบบนี้ทั้งในส่วนของที่นั่งคนขับ และด้านข้างคนขับเลย คันนี้นะคะ ภายในใหม่มาก ก็คือว่าเรียกได้ว่าใหม่จริง ๆ ค่ะ แล้วเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำสภาพใหม่กริบไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลยพี่ๆพวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็หน้าจอแสดงเลขไมล์เลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นค่ะ ในส่วนของระบบความบันเทิงนะคะ มีมาให้ครบเลยพี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะ หน้าจอ touch screen สามารถ touch ได้เลยปกติแบบนี้เชื่อม Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเสียบเป็น USB มีช่องให้ 2 ช่องตรงนี้นะคะ และแอร์ค่ะ แอร์เป็นแบบหน้าจอดิจิตอลแบบนี้สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการเลย ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ และมีเบรกมือให้แบบนี้ค่ะ คอนโซลกลางนะคะ สามารถเก็บของได้ตามความต้องการของเราเลย คันนี้นะคะ ต่อภาษีมาให้แล้ว ใช้ได้ยาวๆถึงสิ้นปี 68 เลยด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้ book service เขามีมาให้ครบเลย เจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดล่าสุดเข้าศูนย์ไปเมื่อระยะทาง 60,000 กิโลนี่ 70,000 แล้วสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยหนูอย่างที่หนูบอกนะคะ ใครที่ออกรถกับหนูเนี่ยสามารถเข้าศูนย์บริการเดิมได้แน่นอน แล้วก็ก่อนส่งรถเนี่ยเรานำรถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้เสร็จสรรพพี่ๆมั่นใจได้เลยว่าออกรถกับเราไม่มี GPS ติดไปแน่นอน แล้วก็เรามีเล่มทะเบียนให้ดูครบมั่นใจได้เลยว่าออกรถกับเราเนี่ยดีครบจบแน่นอนค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่เดี๋ยวหนูไปบอกข้างหน้าค่ะ Honda City คันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาอยู่ที่ 515,000 บาทเท่านั้น เฉพาะลูกค้าบอยรถบ้านนะคะ ราคาสุดพิเศษแบบนี้ และผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ 8,800 บาท ผ่อนตลอดสัญญาค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยที่เพจบอยรถบ้านทุกช่องทาง หรือท่านใดนะคะ ที่อยากจะดูรถ รถมันต้องดูที่ตัวเองใช่ไหมคะ Walk in เข้ามาดูได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานใหญ่เพชรบุรี หรือชะอำหัวหินราชบุรี เรามีทีมงานที่คอย standby ต้อนรับพี่ๆทุกท่านอยู่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูและเจ้า Honda City คันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย